สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งเล่าแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและต่างประเทศเมื่อนี้มาพบกันกับซาวกิ่งแล้วเนาะซาวกิ่งกับสิพาพ่อแม่พี่น้องมันไปหนึ่งหมักเออใส่ก่อยนะพี่น้องนี่ก็คือนะดังไฟหาก็แล้วเนาะกันยังมอมแมมอยู่ยังไรล้างมือนะพี่น้องเอาละซาวกิ่งกับสิพาเอ๊ะพาไปลอกหมเอือมาเตรียมหนึ่งกันเลยเนาะไปแล้วพี่น้อง ในน้ำร้อนก็คือหมักเอินะสมนาหมักเอิก็คือหย่างนี้เลยก็น่าจะเป็นอนี้นะจะประกอบการฝาฝันเอานะครันในนที่ไ่า น uh, ิ่มลาแ้วนี่จะไปตัดเอาไรดอกตะกัดแล้วแล้วยังกแล้วค่ะรนะสิ่อันมือก่อนายางมือเนาะโอ้เต็มมือแล้ว เพื่อนไม่จะเอาไว้ก่อนนะพี่น้องมาสิบุบตกตะพราะว่าเอ้ยนี่ไงโอ้ไล่เขาแล้วนะะเนาะกะใช้อบวงเนาะควัดทางในออก นี่เราจะผิดเอาออกแล้วแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นระบาสรายันธุเถอะวาอันนี้จะนานเนี่ยับทำไมหนอห่อ,นอยโปร่งนิดหน่อยหน่อยเลยเนาะนีจะกลัวออกมนี้กันเลยเนาะน้างเลยก่อนเนาะยางอึดถือ យើងមិនបើកខកទេពីណោមានបែបខាងណាស់1ដល់1.3ទៅ เรียแขนแล้วเกิดนี่คือหนาเราเลยฟันบอลลงก็ดูฟันอะไรเลยเราเปลี่ยนท้ายท้ายแต่ท้งายเราโอ้ยเย็บมน้าเลยเสร็จแล้วก็เอามาเนื่องนะพี่น้องหลังจากที่ปอกแล้วเราเอาพามอปิดไว้นะ นี่นะพี่น้องหลังจากที่ผ่านไปโดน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 นะพี่ like <one> น้องบักอึก็ได้สุกแล้วอันนี้ก็จะเป็นทงก่อยนะพี่น้องที่สะกินแล้วก่อยนี่โอ้หอ้อนท้อนท้อนเราสะปุงออกไปได้ไหมพี่น้องเนาะเฮ้ยน้องนกระซ่มาก่อนก็จะมาเริ่มผสมกันเลยนะพี่น้องมาก็จะเอาบักอึลงไปเลยวู๊

โอ้หมดดังไฟอยัอยงไงอืมี่น้อปีนี้มันขั้งแรกแล้วเนาะหากันได้กินกอยเนะ <c oughs> าะแทบแล้วพี่น้องเผื่อทำอิดเลยเนาะ ไอ้เบิกินกอยวนเท้าขาวกับเบอร์กินนะพี่นาะแม่กอเางมีมือตะไฟป้อมก็คือหนึ่งวัแล้วเนาะอันกินด้อกสบายดี่ะว่าท้องเรียนดี๋ยวก็หัวขวัญใบายหกโมงมาท้องเรียนสบายดีเนาะแล้วน้องเขาหัวคอยเด็กนาไร ดูห้องมทอกกับเต็กแลม่สบายดีทำพี่น้องสิห่างมันกทุเนียนสิสบายดีหัวมันกมันดมันห้องนี้ไม่มันเลยหัยหอมาะนมีลลี่หน้าอีว่าหองแปะเอาตานมาดเนี่ยทองตานเปนไเฮ้เฮ้เฮ้เสียหนาดิ น้ำตาลเน้ตแดงแปบนยยังเลยตน้ำตาลขาวก็ใส่ลงไปเลยได้ดข้อขอเกิดไปแล้วเกิดไปแล้วนะน ไปหวดมากไอนี่ยหดในรถในรถเจ้าทายรถสก็บเอ๊ะไว้น้ำเงาจักหน่อยเนาะทำใจไปได้ก็หวานบนบนการเอาไว้ก็เอามาเอ๊ะไว้นะเอ๊ะป่อยากใส่ก๋วยไ่้ตั้งเนาะฮอดฮักเราก็ว่าให้เล่ย์แล้วเนาะเล่ย์กับกระแตนะว่าพวกเขายังน้อยน่าจะกินหวานยังไม่ได้เพราะว่า ยังบ่ซาวัดคักนะพี่น้องไผกะบ่ได้เฮือนบ่ได้ซานเป็นคู่คนเอาไว้อีกนะะเอาไว้อ่ะเฮาก็เป็นต่ออ้าวจะเป็นต้อแต่ันเป็นคนน่ะเฮาก็เป็นวัดก็ความเป็นวัดจังว่าเป็นน้ําวัดตัวนี้แบบใสๆนี่จัว่าเป็นน้ําแขงคนเมื่อวานนี่นะพี่น้องเฮาก็เป็นวัดตอน่าจะนะความหันละเาแน่แล้วมาแข็งนอีกเมื่อวานนี้เริ่มอากาหันบ่อี ความดีหัวใจโปเต้นมาสั่ยันด้วยพูดทางละเต้นหล่ะการก้องมาจะเป็นอะไรเกาะอะไรคุณว่าวยังอะไรนี่กระหูพี่น้องทางนี้ไปเอาบ่วงมาแล้วก้อยมันก็หน่อยแน้เนี่ยตัวบวกึมดเลยอยากซีมละก็คืออันนี้นะ ลืมไปประตูไปไปด้วยแล้วน้่น้องอันนี้ฮะปกติต้องใส่มะพร้าวน้ำเนาะมะพร้าวขูดแต่ว่าเรากินก๋วยข้าวมีแต่น้ำตาลมาชซนกันก่อนเนาะเตรียมมาเลยนะครับผมจะแก้ยาเอางมาเลยพยายามเก็บอนบอกเต็ียมว่าเรากินตามหมหุ่งกินเจตุวลดมป่ากกินตจานหุ้นคืองอนได้ปะ เออเดี๋ยวตีกันเด้อมึงหมเด้ออย่าตีกันเด้อแทบอยู่เนาะกลับได้อยู่แทบนะบะหมี่กับข้าวกับแทบคัมแทบขาบะหมี่กับข้าวมันขวักข่าแต่ความมันเท่านั้นเนะอันนี้หวานก็ได้แล้วอันนี้คือเอิ้นวะหวานมากอิ้นใจกรอยมา มาซจิมน้ำกันแล้วพี่เนาะจิ้มคำตีลอยซ่าหน่อยจังเอิบขอโทษหลายหลายจะไปสู้ครอบครัวก,กินแล้วนะแบบนี้แล้วพี่น้องมากินน้ำกันเนาะบิ๊กเกินเนี่ยนี่พี่น้องสีสับอาจจะไม่ปันใดอาจจะเป็นสีเหลืองนะพี่น้องแต่ว่า,สารสชาตินี่เนาะ มาซีมน้ำกันนะพี่น้องมาได้พี่น้องจะว่าอยากกอยอ่ะเอาแขนเอาแขนเอาแขนมาจะว่าอยากกอยมื่อคืนนี่จะได้กินเด้อเมืม่อคืนนี้โจมได้กินกอยพี่น้องตื่นมาได้กินจับเหื่อโอ้ยแม่กอดปีนี้ยังบบได้กินจักเถื่อเลยพี่น้องตะเกาวิกายนี่ต<จ>ะ,ะกินไ<น> <5 S 2> ปคุดกับแม่ป๊บกับหานงำเออกับนางเหียวนางเหีย่ยวน้อาก็คุยกอยพี่น้องพักกันหัวเจ็บท้อง เอ้ดวงเอเลนำไปก็ไม่ลาพร้อมเนาะไม่ลาพาไปตอนอยู่หน้านั่นน่ะนี่นฮะยังเพื่อนเจ้องว่าให้ย้ายไหนเราพกกินแต่ใครพกกินอะไรแบบรถนี่นะพี่น้องอมาได้พี่น้องอืมอืม คโหแซบเนาะใส่กัเพราในิดไอ้ค่ะเนอะคือมันบุอยังน่าท้าทาดอันนี <S <S 2 2้คือของหมักแล้วก็ของแซ่บคนทะพนอะ ăn à, nhà quan mặc ưu sạch coi ấy nó mm. nhà con sao mà ăn bơi mi cái tú ở đây tôi trông ngoài dài đó ờ nè à rồi nè mẹ không cái này <laughs> ừ. ันละสิบพัน<ม>จะให้แรงเมื่อสองพันเขาชื่อสียพันหนึ่ง<ม>คู่หายซ้ำ<ม>คู่หายซ้ำแต่คู่ไร <c oughs> แคนะ่เนาะขันน่ยจะจะกินอยู่นะพี่น้องเมื่ออื่นไอ้พุทธเ <c oughs> ข่าอ่อนเลย <c oughs> bà đều hãy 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 hãy

หอมแลกระบาดค่ะม,มือเซฟเนาะ้องหอมต้องหอมสินนะตอนนี้มันตอนก่อยเน้นๆเลยเนาะก่อย,ย,ยไม่ออันนี้ก็ตอนก่อยเน้นๆอยากไปคุดก่อยดีมาเ่ือ,อมะเื่อเดี๋ยวคุดเนาะรอหอมฮียนเจ้จิมาเข้าไป

มือจิจกปากบุ่งทำสุดท้ายแล้วก็ทายชุดแล้วก็ชุดท้ายน,อนอ้องๆเอารางวัลมาอย่าเหมือนก่อนเสร็จมือจะฝากพ่อ เต็มกิโล่ัวหอมไปเป็นไห้เต็มเก็บมันมามุมต้ายเนาะเอาใหม่เขินไม่ยอมเอาห่ดละนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิเร้ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่ออ่ะ เป็นกำลังใจให้สาวกิ่งเหตุลิปต่อไปเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็คือสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะก่อนจากกันก็ขอกล่าวคำว่าสะบายดีเนาะบ๊ายบาย